สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ โอ๊ะโอ๋ Lifestyle Channel นะคะ ตอนนี้โอก็อยู่ที่ร้านอาหารแล้วก็ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะ ร้านแห่งนี้สวยงามมากเลยค่ะ เสียดายมากๆเลยวันนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ โอเลยถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมแค่นิดเดียวเองค่ะ และวันนี้นะคะ โอก็ได้สั่งชามาหนึ่งกานะคะ ลักษณะเป็นเหมือนถ้วยชาแล้วก็มีกาชาวางทับกันมาแบบนี้นะ โอสั่งชา Rooibos Tea นะคะ แล้วก็มีกลิ่นวานิลาร่วมด้วยนะคะ ก็เขาจะใส่น้ำร้อนมาข้างในกาเลยนะคะ เราก็นำชาของเรานะคะ แกะซองออกมา แล้วก็หย่อนลงไปในกาชาได้เลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ แล้วค่อย นะคะนำถุงซองชาออกมาวางข้างนอกพักไว้นะคะ ร้านนี้ถือว่ากาชงชาสวยงามมากๆเลยนะคะ ในแต่ละโต๊ะจะมีสีสันแล้วก็ลวดลายที่แตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับ กาชานะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ที่วางซ้อนกันมาแบบนี้นะคะ นี่นะพอครบสี่นาทีแล้วนะคะโอก็จะรินชาลงไปใน แก้วชาของเราได้เลยนะ สะดวกมากๆเลยเนาะนะทุกคนสะดวกแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ เราก็ได้ชามาแล้วนะคะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือขนมเค้กนั่นเองนะคะ มาแล้วนะจ๊ะ ขนมเค้กชิ้นนี้โอสั่งไว้นะคะ เป็น เค้กสตรอเบอรี่นะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีครีมผสมด้วยนะคะ นะคะ มีครีมผสมด้วย แล้วก็อยู่ในสตรอเบอรี่แบบนี้นะ มาแบบชิ้นโตๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือชิมกันเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนมากินด้วยกันกับโอนะคะ อร่อยมากๆเลยคำโตๆยั่วๆนะจ๊ะ ตอนนี้โอก็ขมักเขม้นในการกินนะคะ มีความสุขมากเลยกับการกินนะคะ เหมือนที่บอกว่าโอเป็นคนที่ชอบกินของหวานมากเลย ชอบกินขนมเค้กมากๆเลยนะคะ ก็คือกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะ แทบไม่มองหน้าใครเลยเมื่อกี้นะ ตอนนี้ก็หันมามองกล้องนิดนึงนะคะ วันนี้เราก็มากันสองคนนะคะ มากับญาติอีกหนึ่งคนนะคะ เรานั่งกินเค้กกันไป คุยกันไปสนุกสนานกันเลยค่ะ นั่งชิมเค้กกันไป แล้วก็จิบชากันไป มีความสุขมากๆเลยค่ะ เหมือนที่บอกไปนะคะ คือวันนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะ ไม่มีที่นั่งเลย ก็จะมีลูกค้าท่านใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ที่จะมายืนรอหน้าประตูนะคะ พอลูกค้าท่านเก่านะคะ กินเสร็จเรียบร้อยลุกจากโต๊ะไปท่านใหม่ก็จะเข้ามาทันทีเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ โต๊ะเริ่มว่างบางโต๊ะแล้วนะคะ โอสามารถถ่ายเพื่อนๆชมในมุมนี้ได้แล้วนะคะ เพราะไม่มีคนนั่งแล้วนะคะ ก็กินเค้กไปจนอิ่มแล้วนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่มากินเค้กแล้วก็จิบชาด้วยกันนะคะ